วันนี้นะครับเรามีอินเวอร์เตอร์ทั้งหมด 3 รุ่นนะครับของ Sun D วางไว้ข้างหน้าครับผมจะมาแนะนำครับ การใช้งานให้เหมาะสมในแต่ละรุ่นครับว่าเหมาะสมกับการใช้งานประเภทไหนครับ ตัวซ้ายมือสุดเป็นตัว 24 โวลต์ครับตัว 4,200 วัตต์ ตัวนี้เหมาะกับบ้านสวนครับแนะนำนะบ้านสวนเลือกตัวนี้ไปใช้งานประหยัดงบด้วย ตัวนี้รับวัตต์จากแผงได้ 6,200 วัตต์ครับ แล้วก็โวลต์ลอยไม่เกิน 500 โวลต์ แบตเนี่ยใช้ดานได้ทุกประเภทนะครับ แบตน้ำแบตรถยนต์แบตเจลเนี่ยแบตรถยนต์เราก็จับมาอนุกรมกันได้เลย 2 ลูกเป็น 24 โวลต์ แผงเริ่มต้นก็ 450 วัตต์ขึ้นไปถ้าแนะนำนะครับ สัก 4-5 แผงก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องการต่อใช้งานเนี่ยเดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมทำไว้นะครับ มีสอนการต่อใช้งาน แล้วเรื่องการ test โหลดเนี่ยไว้ใจได้เลยแอร์2ตัวเนี่ยผม test แล้วสบายสบายเย็นเปิดได้สบายเลยครับ test เต็ม max นะ 4,200 วัตต์ ขนาด overload เครื่องยังไม่เป็นอะไรเลยนะเครื่องนิ่งมาก เดี๋ยวไปรับชมคลิปได้นะครับตัวนี้ ส่วนตัวต่อไปนะครับเป็น 6 กิโลวัตต์ครับตัวโฉมใหม่ของ Sun D ครับ ตัวนี้สามารถ BF Communication ได้ Parallel ได้ขนานเครื่องได้ ตัวนี้เหมาะสำหรับบ้านที่เราคิดว่าเราไม่ใช้ไฟแค่ 6 กิโลวัตต์ อนาคตเราต้องเพิ่มแน่นอนเลือกตัวนี้เพราะตัวนี้ขนานเครื่องได้นะ ส่วนเครื่องมือช่างเนี่ยตัวนี้ก็ใช้งานได้ครับเครื่องมือช่าง เครื่องตัดเครื่องเชื่อมใช้งานได้หมดครับ ขนานเครื่องได้ด้วยนะครับ ก็เป็นระบบ 48 โวลต์ครับ ใช้งานได้ทุกประเภทเหมือนกัน วัตต์จากแผงก็รับได้ 6,000 วัตต์นะครับโวลต์ไม่เกิน 500 โวลต์แผงเริ่มต้นก็แนะนำจริงๆก็ 450 วัตต์ขึ้นไปนะ5-6 แผงหรือ 4-5 แผงก็ใช้งานได้แล้วนะ อันนี้ก็เขียนว่า BF Communication Meter นะก็สามารถขนาดสื่อสารกับแบตเตอรี่ META ได้ ส่วนตัวต่อไปครับเป็นตัว 10.2 กิโลวัตต์ครับเป็นตัวของ Sun D ตัวนี้พิเศษตรงเป็น 2 MPPT นะครับ N 2 string ครับ ก็สามารถ ช่วยกันชาร์จได้นะครับเครื่องทำงานไม่หนัก ช่วยกันชาร์จช่วยกันดึงโหลดครับ 2 MPPT นะครับ แล้วก็ จ่ายโหลดได้ 37.7 แอมป์นะครับ ตัวนี้ขนานเครื่องไม่ได้แต่ว่าได้กำลังวัตต์ที่สูงนะครับ แบต 48 โวลต์รับได้ทุกประเภทครับตัวนี้เครื่องมือช่างเครื่องตัดไฟเบอร์ก็ใช้งานได้สบายๆเหมือนกันแอร์ก็ 4-5 ตัวใช้งานได้เลยนะสบายๆ ส่วนช่วงนี้เป็นช่วงเมษาช่วงหน้าร้อนนะครับ ถ้าแนะนำจริงๆผมแนะนำตัว 4,200 ประหยัดงบประมาณในการติดตั้งด้วย แล้วเราติดตั้งใช้งานเองได้ด้วย ตัวนี้แค่ 9,500 บาท โปรโมชั่นช่วงเมษานี้ช่วงหน้าร้อน แอร์ผม test แล้ว 9,000 BTU 1 ตัว 12,000 BTU 1 ตัวนะใช้งานได้สบายเลย เปิดเครื่องนิ่งพัดลมไม่ดังนะครับ ก็ต่อง่ายๆเลยครับ มีแค่แบตเตอรี่ 2 ลูก แผงแค่ 4-5 แผงก็ใช้งานได้แล้ว หรือว่ามีแบตเราต่อให้แผงก่อนก็ใช้งานได้ส่วนคลิปการต่อไปย้อนดูได้นะครับเดี๋ยวผมลงไว้ จะแปะไว้ลิงก์ด้านล่างคลิปการต่อใช้งานครับ แล้วก็เรื่องการ test โหลดเนี่ยผม test เรียบร้อยไปดูได้ครับ test จน overload เลยครับ 07 ขึ้น overload เลย เครื่องก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ทักเข้ามาได้ครับตัวนี้เหลือ 9,500 บาทครับตัวนี้ ก่อนจะหมดโปรนะช่วงนี้หน้าร้อนด้วยค่าไฟขึ้นสูงแน่นอน